สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พบกับผมครับ เป็นต่อมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ กับอีกหนึ่งคลิปครับ วันนี้พามาชมรถ 4 ประตูนะครับ ที่ต้องบอกว่าเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับของรายการผลิตนะครับของทาง Ford เขานะ ก่อนหน้านี้รีวิวในส่วนของรถ PPV มาหลายคลิปแล้วนะครับ ก็มาเจออีกคันหนึ่งที่เป็นรถที่น่าใช้ ก่อนหน้านี้ผมได้มาหลายคัน แต่นานๆผมได้มาทีนะสำหรับตัวท็อป 3.2 4 Wheel คันนี้นะครับมาดูกันหน่อยในเรื่องของ Wiidtrak นะครับก็ต้องบอกว่าเปิดตัวมาสักพักแล้วนะครับสำหรับโฉมนี้ จริงๆก็ตัว T6 เนี่ยก็เปิดตัวตั้งแต่ปี 2012 นะครับก็มา change อีกทีในปี 2015 ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหน้าใหม่แล้วนะครับหน้าใหม่แล้วถ้าผมเรียกก็หน้าหล่อก็ได้นะหน้าเป็นทรงเดียวกันกับทาง Toyota เขาแต่จริงๆก็ต้องบอกว่าตัว Ford เนี่ยเกิดก่อนนะ <laughs> เกิดก่อนสำหรับหน้านี้นะครับเรื่องของหน้าตาก็จะประมาณนี้แล้วก็มีการเล่นสีเล่นลายที่ค่อนข้างที่จะ ผมมองว่าตัดกันดีเล่นสีได้ดีนะครับถ้าสีส้มก็ตัดกับสีนี้สวยเลยนะครับเป็นสีเทาออก เทาประกายประกายหน่อยนะครับไม่เทาดำนะครับไม่ดำมืดอะเอาง่ายๆนะครับก็จะทำให้มีความ โดดเด่นแล้วก็มีความหล่อลงตัวอยู่ใน กระจังหน้ารุ่นนี้นะผมชอบนะครับชอบไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอกไม่ต้องไปใส่คำว่า Ford อะไรใหญ่ๆให้มันดูรกนะครับแบบนี้ดูดีแล้วสวยแล้วนะครับสำหรับโคมไฟก็เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับปรับสูงต่ำออโต้ไฟตัดหมอกอันนี้ออปชั่นครบอยู่แล้วนะครับสำหรับทาง Wiidtrak นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นท็อปสุดอยู่แล้วสำหรับรถใหม่ป้ายแดงก็ 1,199,000 บาทเอา 1.2 ล้านมีทอน <laughs> นะครับนิดหน่อยก็ต้องบอกว่าปัจจุบันนะครับเดี๋ยวบอกราคากันตั้งแต่ต้นคลิปเลยดีกว่าสำหรับคันนี้นะครับ 659,000 บาทนะครับ 659,000 บาทหายไปเกือบครึ่งนะครับเกือบครึ่งสำหรับคันนี้รถปี 2017 นะครับ 16.17 แต่ก็ต้องบอกว่า ด้วยโมเดลใหม่อย่างเงี้ยนะครับ พัฒนามาอยู่พอสมควรนะครับในเรื่องของสมรรถนะอะไรต่างๆเดี๋ยวผมพาดูรอบคันอีกทีพิเศษคันนี้นะครับพิเศษคันนี้ผมเปลี่ยนยางให้ใหม่4เส้นนะให้ดูปียางกันหน่อยเดี๋ยวจะว่าเฮ้ยยางใหม่จริงหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะครับปี 2022 นะครับ สัปดาห์ที่ 13 นะครับสัปดาห์ที่ 13 ปี 2022 ยางใหม่4เส้นใช้ยาวๆนะครับใช้ยาวๆสำหรับ ยางชุดนี้นะครับก็ นะต้องบอกว่า ทั้งรุ่นท็อปด้วยนะครับสีขาวด้วยขับเคลื่อน4ล้อด้วยที่ตอบโจทย์ ใครหลายๆคนนะทุกวันนี้นะครับก็น้ำมันแพงนะบางคนก็จะบ่นว่าเครื่องใหญ่ๆเครื่อง 3,000 นะ5สูบด้วย 3,200 5สูบด้วยเนี่ยนะครับจะกินน้ำมันมากไหมก็ต้องบอกว่าก็แน่นอนฮะโจทย์เขาไม่ได้ออกมาเพื่อประหยัดน้ำมันถ้าประหยัดน้ำมันก็ไปทาง รถอีโคคาร์ดีกว่า <laughs> ตรงนี้ก็เป็นรถคันที่2คันที่3ของบ้านใช้เฉพาะงานดีกว่านะครับถ้าจะไปลุยหน่อยเป็นแคมปิ้งหรือว่าจะเดินทางไกลอย่างเงี้ยนะครับความปลอดภัยอะไรต่างๆก็จะมากับรถที่มันแรงนะครับข้อดีของรถแรงเหมือนที่บอกก็คือความปลอดภัยเขาก็ต้องสูงแน่นอน Ford ก็ไม่เคยละทิ้งสำหรับเรื่องความปลอดภัยที่ให้มาน้อยนะเบรกอัตโนมัติคลิปเลนอะไรต่างๆมีมาให้หมดนะครับ นะต้องบอกว่า Ford เองลงตัวนะครับถึงตัวใหม่จะเปิดตัวแต่ผมก็ยังว่าตัวนี้ก็ยังดูสวยอยู่นะครับเพราะมันยังไม่กี่ปีไงนะครับมี sport bar ด้านหลังนะครับให้ดูมีความเป็นรุ่นท็อปนะครับถ้าเป็นรุ่นท็อปก็ต้องมีแบบนี้แหละนะครับมี ราวหลังคานะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak นะครับ สามารถติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมเยอะแยะมากมายนะครับติดเต็นท์ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าลงตัวสวยงามพอสมควรนะครับด้านหลัง สำหรับตัว Wildtrak ก็จะมี ฝาท้ายขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Ford นะครับที่ดูเรียบๆแบบนี้นะครับมีสติกเกอร์แค่ว่า Wildtrak แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นกล้อง built-in อยู่ข้างล่างนะครับเนี่ยกล้องก็จะไม่มารบกวนแถวๆนี้นะครับ ดูแยกส่วนดีนะครับแล้วก็ตัวหนังสือที่ฟอนต์ใหม่ที่เปลี่ยนจากตัวโมเดลปี 2012 ตัวเก่าตัวที่ 6 โฉมแรกนะครับด้านหลังกันชนท้ายนอกจากกล้องก็ยังมีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดนะครับติดตรง บันไดกันชนนะครับถือว่า ความปลอดภัยอย่างที่บอกมาเต็มแน่นอนสำหรับ Ranger Wildtrak นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อยนะครับสำหรับคันนี้ผมว่าสีขาวสวยนะให้ดูด้านหลังกันก่อนนะครับด้านหลังก็แน่นอนนะครับเอกลักษณ์ของ Wildtrak ก็คือความเป็นส้มดำนะฮะความเป็น หนังที่มีการตัดผ้าที่เป็นสีส้มนะครับให้ดูมีความ โดดเด่นขึ้นมาอยู่พอสมควรมีสปอร์ตดูสปอร์ตขึ้นแหละนะครับแต่ก็ปรับเปลี่ยนจากตัว Wildtrak รุ่นแรกๆอยู่พอสมควรนะครับ โอเคอันนี้ด้านหลังนะผมชอบนะด้านหลังก็จะมี power outlet ให้ตรงนู้นนะครับเอาไว้ที่ชาร์จแบตอะไรต่างๆโน้ตบุ๊กก็ถือว่า นะ ทุกวันนี้ก็ควรจะมีกันหมดแล้วแหละนะครับ อ่ะ อันนี้ผมท่านผู้ชมนิดนึงนะอันนี้ผมจะไปซ่อมให้นะครับ <laughs> มันขาดนะครับต้องบอกว่าใครที่ใช้ Wildtrak อยู่หรือว่ารถรุ่นอื่นก็แล้วแต่นะถ้าน้ำหนักตัว ผู้ขับขี่เยอะๆหน่อยก็จะมันจะขาดแบบนี้แหละนะครับแต่จัดการให้นะครับโอเคภายในก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Ford ก็จะ ดูสปอร์ตเหมือนที่บอกไปนะครับหน้าจอเป็น Sync 3 แล้วนะครับก็ ถ้า 16 ถ้าผมจำไม่ผิด 16 17 น่าจะยังเป็นซิงค์2อยู่นะครับถ้าผมจำไม่ผิดถ้าข้อมูลผิดพลาดขออภัยนะครับ เพราะว่าหน้าจอผมไม่ค่อยได้เล่นเลย <laughs> แต่ความแตกต่างก็ต่างกันไม่เยอะครับสั่งงานด้วยเสียงอะไรต่างๆหน้าจอเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับแต่ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับเรื่องของเกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติตัวนี้เป็น6 speed นะครับเป็น6 speed อยู่ถ้าเป็น 2.0 เขาจะเป็น 10 speed นะครับแต่ผมว่า 6 speed ก็เพียงพอต่อการใช้งานขับสนุกขับสนุกนะครับแล้วก็ ตัวเกียร์ที่ ปรับเปลี่ยนตรง โหมดการใช้งานขับ2ขับ4เนี่ยนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอันใช้งานง่ายนะครับเป็นคือเป็นจุดให้บิดหมุนได้ใช้งานได้ง่ายนะครับผู้หญิงก็ใช้ได้ไม่ต้องเป็นเกียร์ฝากเกียร์เล็กแล้วนะครับก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะสะดวกเลยนะครับ พวงมาลัย multifunction ประมาณนี้นะครับ ออปชันต่างๆคือเอาง่ายว่า Ford เนี่ยให้มาครบตั้งแต่ รุ่นแรกๆอยู่แล้วแหละนะครับยิ่งถ้าเป็นรุ่นท็อปอย่างนี้ให้มาหมดแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับสำหรับ เครื่องยนต์นะครับคันนี้ ปี 2016.17 นะบอกไปแล้วนะครับผม 659,000 บาทใครที่หาตัว Ford Ranger Wiidtrak อยู่นะครับก็ ตัวนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับโดยราคาที่ก็ไม่สูงมากนะครับถือว่า ไม่สูงมากเทียบกับตอนเป็นป้ายแดงนะครับที่มันล้านกว่านะโอเคห้องเครื่องประมาณนี้นะครับหัวน็อตมีการเก็บงานแน่นอนนะครับอันนี้ต้องเรียนให้ผู้ชมทราบนิดนึงนะครับเพราะว่าคันนี้นะครับเดี๋ยวผมไปเก็บสีหัวน็อตเพิ่มเติมให้นะแต่ว่าเจ้าของเดิมคือมีเคลมสีมาแต่ไม่ใช่ชนนะครับย้ำว่าไม่ใช่ชนคันหน้าเดิมทุกจุดนะครับแต่ว่ามีการเก็บสีมาก็คือ ฝากระโปรงนะครับลูกค้าแจ้งผมเลยนะว่า มีเคลมประกันนะครับเคลมประกันเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้สะเก็ดหินมันโดน <laughs> ก็เลยไปเปลี่ยนไปเคลมมานะครับแล้วก็ประกันเขาก็เลยเคลมให้ก็เลยมีการแกะหัวน็อตเพื่อเคลมประกันนิดนึงนะครับนิดนึงก็ไม่มีอะไรเยอะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็ด้วยราคาแค่ 659,000 บาทก็หายไปเหมือนที่บอกเกือบครึ่งหนึ่งนะครับก็เป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับใครที่หารถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งที่อาจจะมีคันที่2คันที่ 1 คันที่ 2 มาแล้วนะครับมีอีโคคาร์มีกระบะที่ใช้งานหรือว่ามี PV รุ่นอื่นก็แล้วแต่ที่อยากได้เป็น4ประตูนะครับใช้งานลักษณะท่องเที่ยวต่างๆก็ไปถ้าจะอันนี้ก็อัปเกรดช่วงลงช่วงล่างออกท่องเที่ยวได้เหมือนกันนะครับสำหรับ Ford Ranger Wiidtrak คันนี้นะครับอย่างที่บอกไปกำลังเหลือๆครับ200 แรงม้านะครับ เป็นเทคโนโลยีของ Ford นี่ถือว่าทำแรงม้าออกมาได้ ดีมากนะครับในทุกๆรุ่นเลยและปัจจุบันก็จากลอง213 ก็เหลือ 210 นะครับจากตัวถ้าเป็น 2.0 เทอร์โบเดี่ยวแต่ก่อน 180 ก็เหลือ 170 ก็ปรับมาให้มันเหมาะสมกับการใช้งานเพราะฉะนั้นเองถือว่า Ford เขาทำได้ดีมากๆนะครับในเรื่องของพละกำลังของรถสายลุยแบบนี้นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ Ford Ranger Wiidtrak 3.2 4 Wheel คันนี้นะครับปี 2017 ใครที่สนใจนะผมฝากเบอร์โทรไว้หน่อย 090-521-4444 นะครับ 090-521-4444 เบอร์นี้ผมใช้เป็น ID Line ด้วยเลย สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามเงื่อนไขนะฮะต่างๆในการออกรถนะครับว่าจะดาวเท่านี้ได้ไหมหรือว่าฟรีดาวจัดเต็มอะไรต่างๆได้หมดนะสำหรับคันนี้ นะครับใครที่สนใจทักเข้ามาได้เลยนะวันนี้ผมเป็นต่อนะขออนุญาตลาไปก่อนมีรถอะไรที่น่าสนใจนะครับผมจะพามาชมอีกทีวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ